อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ งานเครื่องยนต์เล็ก นะครับงานเครื่องยนต์เล็กวันนี้จะมา จะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งวาล์วนะครับ การปรับตั้งวาล์ว เครื่องยนต์เล็กดีเซลนะครับ เครื่องยนต์เล็กดีเซล นะครับ เครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ยันม่านะครับ ที เอฟ แปดห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือสำหรับในการตั้งวาล์วก่อนนะครับ นะครับเรามาดูเครื่องมือในการตั้งวาล์วก่อนนะครับ ก็จะมีประแจตัว T นะครับ feeler gauge นะครับไขควงปากแบนแล้วก็ ประแจรวมนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เรามาหมุนเครื่องยนต์นะครับ เพื่อ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราหมุนเครื่องยนต์นะครับขั้นแรกเราต้องหมุนเครื่องยนต์เพื่อดู mark ก่อน นะครับ นี่คือ mark นะครับ นะครับ mark จุดขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนนะครับ หมุนเพื่อหาตำแหน่งสูบ อัดสุดนะครับ หาตำแหน่งสูบอัดสุด นะครับอ่านี่นะครับ ตอนนี้นะครับเรายังไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวะอัดสุดหรือ overlap นะครับ เพราะฉะนั้นเราหมุนหมุนให้หมุนตรงนี้ให้ถูกก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นจังหวะเขาเขียนว่าสิบสามนะครับสิบสาม เป็นตำแหน่งที่หัวฉีดเริ่มฉีด นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ตำแหน่ง สิบสามองศาก่อนศูนย์ใต้บนนะครับ ตรงนี้แต่ถ้าตรงนี้นะครับตำแหน่งที่ลูกสูบอยู่ตำแหน่งศูนย์ใต้บน แต่เรามาดูก่อนนะครับ ว่าเป็นตำแหน่งอัดสุดหรือตำแหน่ง overlap ก็เราต้องเปิด ฝาครอบวาล์วดูนะครับ น็อตทั้งหมดนะครับน็อตเบอร์สิบตรงนี้ฝาครอบวาล์วมีทั้งหมดสามตัวครับ ฝาครอบวาล์วมีทั้งหมดสามตัวนะครับ เราเอาชิ้นส่วนวางตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาหมุนนะครับ เพื่อจะดูว่า ต่อไปเราจะมาหมุนนะครับ เราสังเกตดูนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของลิ้นไอดีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ ลิ้นไอเสียนะครับ กระเดื่องกดลิ้นนะครับ ของไอดีและก็ไอเสีย นะครับ เราหมุนนะครับ ตามทิศทางการหมุนของเครื่องยนต์ นะครับ เราหมุนตามทิศทางการหมุนของเครื่องยนต์ นะครับ นี่จังหวะคลายนะครับ ต่อไปเป็นจังหวะดูดนะครับ ดูดนะครับ พอดูดเสร็จนะครับ เราก็ต้องมาฝั่งนี้เลยนะครับ ดูดนะครับ มันจะอัดแล้วนะครับ เพราะนั้นเราต้องหมุนให้ตรง นะครับ หมุนให้ตรง mark ติดเด็กไปแล้วนะครับ อ่ะนะครับ จังหวะนี้นะครับ จะเป็นจังหวะอัดสุดนะครับ เราสามารถที่จะตั้งวาล์วได้ นะครับ เป็นจังหวะอัดสุดนะครับ เพราะฉะนั้น เตรียมเครื่องมือก็คือ feeler gauge นะครับ แล้วก็ประแจรวมเบอร์สิบสอง นะครับ นะครับ ไอ ดี กับไอเสียนะครับค่าเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราวิธีการตั้งนะครับก็การปรับตั้งนะครับการปรับตั้งเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยชั่วโมงนะครับปรับตั้งหนึ่งครั้ง นะครับ นะครับสามร้อยชั่วโมงนะครับในการปรับตั้งหนึ่งครั้ง ไอเสียก็เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ครับ ทำการล็อกนะครับ นะครับตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับนี่เป็นการปรับตั้งวาล์วนะครับที่ ตำแหน่งนะครับอัดสุดนะครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็นะครับประกอบฝาครอบวาล์วกลับ ครับหลังจากนั้นเราจะประกอบฝาครอบวาล์วกลับ นะครับ นะครับน็อตทุกตัวนะครับต้องหมุนกับมือก่อน สองสาม เกลียวนะครับ เพื่อให้เข้า นะครับเพื่อให้มันมันสามารถเข้าไป นะครับในรูก่อนนะครับ เราถึงจะใช้ เครื่องมือนะครับในการขันเข้าไปนะครับ ประเจตัวตีนะครับเป็นประเจที่นะครับใช้สำหรับในการ การควงนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับและก็ลด เวลาในการทำงานได้นะครับ ขันพอตึงมือนะครับ คำว่าพอตึงมือเนี่ยครับก็คือ ไม่ ไม่แน่นจนเกินไปนะครับอ่ะนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิป นะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ